คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรนะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง ในเดือนมีนาคม 2515 2566 ของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลกันนะมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะใบแรกมาเหมือนกับว่าชีวิตกำลังจะขยับขยายเติบโตนะในเดือนมีนาคมน่าจะได้ก่อร่างสร้างตัวขยับขยายเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูเหมือนจะมีข่าวดีสิ่งดีโอกาสดีๆมีโชคมีลาภเข้ามานะคะไม่หยุดหย่อนเลยต้องบอกว่ามีโชคมีลาภเข้ามาตลอดเวลานะในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างค่อนข้างที่จะมีหลักมีฐานนะสามารถพึ่งพาอาศัยได้นะคะในเรื่องของ เรื่องของความมั่นคงเนาะบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆดูจากพลังงานเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่จะ มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหรือว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีแบบว่า อาจจะต้องซ่อมแซมต่อเติมบ้านอยู่เหมือนกันเนาะนะคะอาจจะมีอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะได้ บ้านมีโอกาสได้บ้านได้รถเหมือนกันนะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีคนหยิบยื่นให้หรือว่ามีโอกาสดีๆให้อาจจะได้มรดกหรือได้อะไรบางอย่างเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะคุณอาจจะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนเป็นที่พึ่งของลูกหลานบริวารลูกน้องรวมไปถึงเรื่องของคนรักด้วยนะเหมือนมีคนมาขอยืมเงินยืมตังค์เยอะอยู่เหมือนกันหรือขอความช่วยเหลือค่อนข้างมากก็ช่วยได้เท่าที่เราจะช่วยได้ละกันเนาะอย่าหนักหนาตัวเองจนเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนนะคะต่อมาค่ะเรื่องของปัญหาอุปสรรคกันบ้างปัญหาอุปสรรคจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักเนาะบางครั้งบางทีอาจจะมีถ้าคุณโสดอยู่ก็อาจจะเลือกไม่ถูกถ้าสถานะไม่ชัดเจนก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาถ้ามีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วนะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาชอบคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสับสนเป็นไปได้เหมือนกันนะเสน่ห์จะแรงนิดหนึ่งช่วงนี้นะคะเจาะลึกความรักนะดูจากพลังงานน่าจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นถ้าโสดอยู่เนี่ยจะหายโสดแน่ๆถ้าสถานะไม่ชัดเจนจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วล่ะหลังจากนี้ส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคืออาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณเขวนะแล้วคุณก็เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือเรื่องของสุขภาพเนาะดูเหมือนจะทำงานเยอะทำงานหนักหรือว่านอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพยายามบริหารจัดการชีวิตดีๆนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลเนาะต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จความสุขไปคือพลังงานของการทำอย่างไรได้อย่างนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะสิ่งดีๆจะตอบแทนคุณจากคุณงามความดีที่คุณสร้างมานะคะเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสที่ชีวิตจะเจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานกันบ้างการงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะติดขัดตรงไหนปรึกษาผู้ใหญ่เลยค่ะผู้ใหญ่จะช่วยหาทางออกทางแก้ผู้หลักผู้ใหญ่จะผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภดูจากพลังงานมาจากการทำงานมากกว่านะคะโชคลาภมีแต่มาจากการทำงานมากกว่าโชคลาภแบบลาภลอยถามว่ามีไหมมีโอกาสเหมือนกันนะคะแต่ถ้าคุณคาดหวังตั้งหน้าตั้งตารอไม่มาแน่เพราะฉะนั้นแล้วใช้ชีวิตของตัวเองอย่างดีมีคุณค่าแล้วก็สร้างคุณงามความดีเข้าไว้แล้วโชคลาภจะมาหาคุณเองแต่ถ้าเกิดคุณตั้งหน้าตั้งตารอ มันจะไม่มานะคะอาจจะเป็นลักษณะนี้สุดท้ายสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ ระวังความเอาแต่ใจของตัวเองแล้วก็ระวังความเอาแต่ใจของคนอื่นบางครั้งบางทีคุณอาจจะไปเจอคนที่เอาแต่ใจหรือบางครั้งบางทีอาจจะพบเจอว่าตัวเองอาจจะมีความเครียดมากเกินไปจนทำให้มีความเอาแต่ใจขึ้นมาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจอะนะคะเพราะฉะนั้นเรามาระวังความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดีนะคะคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะมาดูไพ่ Oracle กันบ้างว่าจะบอกอะไรกับคุณใบแรกมานะเนี่ยดูจากพลังงานระวังเรื่องของสุขภาพระวังปวดหัวเวียนหัวเวียนศีรษะระวังความเครียดระวังนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะใบที่2เนี่ยตามไพ่ที่บอกภาพรวมเลยมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานชีวิตนะชีวิตกำลังพุ่งทะยานไปสู่จุดที่สูงจุดที่ดีขึ้นจุดที่ก้าวหน้ามากกว่าปกตินะคะสุดท้ายต้องบอกว่า ระวังความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะให้ดีคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆมาดูเรื่องของ ลูกเต๋ากันบ้างว่าลูกเต๋าจะบอกอะไรกับคุณคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า เหมือนกับว่าไม่มี อัดจริงๆเดือนตุลานี้อัดไปแล้วแล้วก็เหมือนมันหายไป <laughs> หมอเลยมาอัดใหม่นะคะโอเคเดือนตุลาคมลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมเนาะดูเหมือนชีวิตตื่นเต้นดีดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆเข้ามามีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าแน่ๆไพ่ ลูกเต๋าก็ขึ้นมาชัดเจนนะพยายามพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้ค่ะอะไรดีๆจะส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนกับสิ่งที่คุณพูดและคิดนะแล้วก็ชีวิตจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลป้องกันจากภัยอันตรายทั้งปวงนะคะเหมือนกับว่าคุณคิดดีพูดดีทำดีนี่แหละมันก็เลยจะส่งผลให้คุณได้รับได้เจอแต่สิ่งดีๆชีวิตค่อนข้างที่จะ เหมือนมีอะไรดีๆน่ะรออยู่นะคะมีสิ่งดีๆรออยู่รอคุณอยู่ในเดือน มีนาคม 2566 นั่นเองนะชีวิตค่อนข้างดีทีเดียวชาวลัคนาราศีตุลราศีตุลนั่นเองนะโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย